สวัสดีค่ะ กาญจน์จากหลักทรัพย์ TISCO ค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตหุ้น AEON ธนสินทรัพย์หรือ AEON ให้ฟังค่ะ ทางเราได้จัดงาน Conference Call ระหว่างนักลงทุนสถาบันไทยกับ Management ของ AEON ในวันศุกร์ที่ผ่านมา สำหรับวันนี้เราจะอัปเดตประเด็นหลักๆ และสำคัญ 3 ประเด็นจากงาน Conference Call ตามด้วยวิวของเรานะคะ 3 ประเด็นหลักๆ ค่ะ ประเด็นแรก ทาง AEON ได้บอกว่า in addition to ลด minimum payment สำหรับ credit card ทาง AEON ได้ลด minimum payment สำหรับ port personal loan ด้วยนะคะ ได้ลดจาก 3% เป็น 1% ค่ะ AEON เป็น market leader among finance company สำหรับ personal loan ค่ะ มี market share 12% ประเด็นที่ 2 จากผลกระทบของโควิด Management ได้คาดว่าการตั้งสำรองที่เป็น forward looking 12 เดือนสำหรับ allowance for bad debt น่าจะอยู่ประมาณ 600 ล้านถึง 1,000 ล้านค่ะ NPL ไม่น่าจะขึ้น significantly จากการผ่อนปรนของแบงก์ชาติ แต่ทาง AEON จะนำสำรองที่เป็น forward looking มาตั้งเลยค่ะ ทาง AEON ยังไม่ได้สรุปว่าสำรองจะตั้งผ่าน retained earning หรือว่าผ่าน profit and loss นะคะ สำรองตัวนี้นะคะก็จะมีได้ offset จาก cost control ซึ่งทาง AEON คิดว่า cost control strategy และ target ของเขาน่าจะ save ได้ประมาณ 500 ล้านค่ะ ประเด็นที่ 3 ทาง AEON ได้ชี้แจงว่า Non-performing asset และ NPA ของเขายังเหลืออยู่ประมาณ 18,000 ล้านบาทค่ะ สำหรับ 18,000 ล้านบาทนี้ทาง AEON สามารถที่จะเอาไปขายให้กับบริษัทที่รับซื้อหนี้ได้ค่ะ ใน quarter 2 quarter ที่ผ่านมา Q3 กับ Q4 ทาง AEON ก็ได้ book profit จากการขาย NPA รวมๆกันประมาณ 600 ล้าน ทาง TISCO ก็ได้นำ 600 ล้านนี้ assume เข้าไปในปี 2020 ด้วยค่ะ วิวของเรานะคะ ถ้าประเมินว่า AEON สามารถที่จะขาย NPA ตัวนี้ได้ profit ประมาณ 7-11% นะคะ ก็จะได้ profit ประมาณ 1,300 ล้านถึง 2,000 ล้านนะคะ ซึ่งมากกว่าที่ทางเราได้ assume ไว้สำหรับ Forecast ปีนี้กับปีหน้าทางเราได้ใส่ไว้ 600 ล้านบาทสำหรับปีนี้และ 250 ล้านบาทสำหรับปีหน้าจากการขาย NPA ค่ะ ราคาหุ้นของ AEON ณวันนี้เทรดอยู่ที่ 9.4 เท่า PER 2020 เทียบกับ KTC ที่เทรดอยู่ที่ 15.6 เท่า PER 2020 ราคาหุ้นของ AEON ได้ลงมามากกว่า Set Finance และ Set Index Year to Date และในปี 2019 ด้วยค่ะ ทางเราคิดว่าราคาหุ้นน่าจะสะท้อนผลกระทบ ที่น่าจะลงทั้ง Q on Q และ Year on Year ใน Q1 Q1 ของ AEON จะเป็นเดือน March ถึง May ซึ่งจะโดนกระทบจากล็อกดาวน์และเศรษฐกิจที่ชะลอตัวลงอย่างมากค่ะ บวกด้วยใน Q1 จะไม่มีการขาย NPA ซึ่งจะมาช่วย Bottom Line ได้ ทางเราคาดว่าทาง AEON น่าจะขาย NPA ใน Q3 และ Q4 ช่วงที่ราคาดีขึ้น สำหรับหุ้น AEON เรามี Target Price ที่ 180 บาทค่ะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ